พี่ฝน
ว่าไงเหรอ
วันนี้เราจะมาสร้างเพื่อนของเวนเดย์กันดีกว่า
เพื่อนเวนเดย์เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเขามีหลายคนนะ
เอาที่ไม่เป็นคนได้ไหมอ่ะ
<laughs> ที่ไม่เป็นคน
เออ
ไม่นับเป็นคนงั้นเหรอ
ใช่ เพราะว่านับไม่ได้
โอ้อย่างนี้พี่ฝนรู้แล้ว
อะไรอ่ะ
ติงกระเบล
<laughs> ติงกระเบล ใช่ที่ไหน ติ้งเฉยๆไม่ใช่ติงกระเบล
เอาติงก็ติง
มาเดี๋ยวเราจะมาสร้างติ้งกัน อันนี้ อันนี้ที่เราสร้างกันไว้เมื่อวานเนี่ยนะ
ใช่แล้ว
งั้นเดี๋ยวพี่เอกสร้างข้างล่างนะ เพราะว่าไม่ได้เอาตัวที่เกาะไหลทำยาก เอาสร้างข้างล่างดีกว่า
ทำยากเหรอ เอาได้ได้ได้
ก่อนอื่นต้องมาหาที่ก่อนมาทางนี้เร็วไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่นี่ไงอยู่ข้างหลังเนี่ย
นี่เอาตรงนี้ละกัน
ตรงไหนอ่ะ
นี่เลย
ตรงเนี้ยเหรอ
ใช่เอาจะไปทุบดิเดี๋ยวก่อน
เอาก็ได้ชี้ไงว่าตรงไหนตรงนี้ไง
นี่เดี๋ยวเพกจะวางก่อนนะ ขั้นตอนแรกก็ต้องหา หาสีของมือก่อนใช่ไหม
สีมือ สีอะไรอ่ะ
เอานี่ได้มาท่อนไม้ได้ไหม
เฮ้ย จริงเหรอ
เออเนี่ยเป็นนิ้วเป็นนิ้ว
นิ้วเหรอ
นิ้วไง
นิ้วโอ้โหอย่างนี้จะจะเหมือนเหรอ
ต้องลองดู
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่ฝนอยากได้ที่เป็นเล็บๆด้วยอ่ะ
ก็เดี๋ยวทำเล็บ เดี๋ยวหาเล็บ นี่เล็บ อ่า อันนี้ได้ไหมเล็บ เล็บนี่
ไหนอ่ะ
นี่เล็บ
เฮ้ยเฮ้ยพอได้พอได้
อ่า ต้องมองไกลๆ ต้องมองไกลๆ
พอได้อยู่พอได้อยู่
นี่ได้แล้ว แล้วก็ทำเท่าไหร่ สามเล็บใช่ไหม
สามเล็บ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวติงกระเบลเขามีมีห้าไม่ใช่เหรอ
ใช่ไง แต่ว่าที่อยู่บนพื้นจะมีแค่สามไง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ใช่แล้วพี่เอก
ทำไมอ่ะ
เขามีห้า
เขามีห้า แต่ว่าที่ ที่เอามายืนบนพื้นมีสาม
อ๋อเวลาเดิน
ใช่แล้ว
โอ้ทำไมไม่พูดให้จบเล่าติงกระเบลเขามีห้าไง
บอกว่าติงเฉยๆ ไม่ใช่ติงกระเบล
<laughs> ติงก็ติง
เออ ติงกระเบลนั่นอะไรนะ นางฟ้าตัวเล็กๆใช่ไหม
ผีเสื้อ
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ผีเสื้อ
ผีเสื้อเหรอ
<laughs> นางฟ้าปีเตอร์แพนไง
ใช่ไหมล่ะ เอาละ คราวนี้ก็ทำนิ้วก้อย เขาจะเอานิ้วก้อยแบบชี้ออกมาข้างหน้า
อ๋อนิ้วก้อยยื่นออกมาเวลาเขาเดินไปไหนมาไหนอะเหรอ
ใช่ เพราะเขาเดินไม่สะดวก ถ้าเอานิ้วก้อยกำไว้อะนะ
อืมจะว่าไปนี่เราจะนับเขานับเป็นหน่วยยังไงอะนับเป็นยังไงอะ
หนึ่งมือ
อ๋อมือ เออใช่ต้องนับเป็นมือจริงด้วย
<laughs> นับนะ แต่ไม่นับเป็นหนึ่งคน ต้องนับเป็นเพื่อนหนึ่งมือ
เออเพื่อนหนึ่งมือ
ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นนิ้วโป้ง
เออเออนิ้วโป้งนะนิ้วโป้ง
อ่า นิ้วโป้งก็จะใหญ่หน่อยนี่ยื่นออกมาอย่างนี้
ไหนอะ
เดี๋ยวก่อนนะ เอาเล็บไว้ตรงไหนดีอะ
เล็บเหรอไว้ข้างหน้าไง
อืม เอาไว้ตรง ใหญ่ไปป่ะเนี่ย
ต้องดูไกลๆไม่ใช่เหรอ
เรียกว่าใหญ่ไปอะนะ
โอ้ยนิ้วโป้งเขามีเล็บนิ้วเดียวเล็บอันเดียวทำไมนิ้วนิ้วโป้งเล็บใหญ่
ก็จะให้ใหญ่อะ แต่พี่เอกว่าใหญ่ไปเอาออกดีกว่า
เออแค่นั้นก็พอ
เอาแค่นี้ละกัน นี่ได้แล้ว เหมือนตอนที่เขาแบบเอานิ้วคานมากระดุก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 
ไม่มันจะต้องมีขึ้นข้างบนหน่อยนึง
นี่ไงกำลังทำใจเย็นๆดิใจเย็นๆนี่ นี่ นี่ นี่ได้แล้ว
อะไร อันนี้คืออะไร
ท่อนมือเขาไง
ข้อมือไม่ใช่ท่อนมือ
เออ จะเรียกข้อมือก็ได้ แต่ว่าเล็กเกินไป เรียกท่อนได้ไหม
เรียกท่อนไม่ได้ต้องเรียกข้อมือ
นี่ แล้วก็ต่อข้างบนที่เป็นหลังมือนิดนึงแบบนี้นะ เฮ้ย เอาอะไรใส่ลงไป
ฮะ
เอาอะไรวางไปอ่ะ
มันจะต้องมีลวดลายด้วยไม่ใช่หรอ
อืมพี่เอกไม่อยากทำลายเพราะว่าถ้าทำลายจะทำลำบากอะนะ
อืม
เอาละเดี๋ยวต่อตรงนี้ขึ้นมาอีกอันหนึ่งเหมือนละ
ได้แล้วเหรอ
ถอยมาดูไกลๆดิ
พี่ฝนอยากได้ที่เขามีมีเป็นเป็นเล็บเล็บเล็บเจลอ่ะ
เล็บเจลอะเหรอ
อ๋อ
อ๋อหมายถึงตอนที่เขาเข้าไปแต่งเล็บกับเพื่อนอีกคนนึงอะเหรอ
ใช่แล้วอยากอยากได้เป็นเล็บเจลอ่ะ
โถเอ้ยเอางั้นเดี๋ยวเดี๋ยวทำเพิ่มก็ได้อันนี้อันนี้โอเคยังไง
อันเนี้ยเหรอ
ถอยออกไปดูไกลๆดิ
อืมก็พอได้อะนะแต่ว่าอยากอยากได้อีกอ่ะ
อยากได้อีกก็เดี๋ยวทำให้ใหม่รอแป๊บหนึ่ง
อยากได้ที่เป็นเล็บเจลหลายๆสีไง
งั้นเดี๋ยวพี่เอกทำมือแล้วพี่ฝนทำเล็บไปแล้วกัน
ฮะ ทำเล็บเหรอ
เออจะได้เลือกที่ถูกใจ
อ๋อได้เลยได้เลย
นะเลือกที่ใช่นะอันที่ชอบ
ใช่ในเวลาที่ถูกต้อง
อือหือ อะไรเนี่ยอ่ะ
ฮะ
มาต่อกันดีกว่าเดี๋ยวพี่เอกจะทำเล็บมาให้ตรงนี้ก่อนนี่เอ้ยทำทำมือทำมือแล้วพี่ฝนไปต่อเล็บเอาเองนะ
อ่าอ่า ได้ได้
มือก็สามนิ้วเหมือนเดิมนี่เขาก็มีแอคอื่นเหมือนกันแต่ทำยาก เอ๊ะเอ๊ะ
เท่ากันยังอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเลยเลยเลยต้องล็อกเว้นล็อกพอ เอาล็อกเว้นล็อกเข้าไปนะอันนี้อันนี้ต้องขึ้นมาต่อข้างบน
เออ
อ่าได้ละ
เออพอได้พอได้อยู่
อ่าเหมือนกันเลยเห็นไหมสาม
ไหนอ่ะไหนเล็บอ่ะ
เล็บพี่ฝนก็ทุบใส่เอาเองนี่เดี๋ยวพี่เอกใส่ไว้ให้นี่
อ๋อจะให้พี่ฝนเอามาต่อตรงนี้เองใช่ไหมะ
อยากได้สีอะไรเลือกเอา
สีชมพู
อือหือเอาแล้วไหนบอกเล็บเจลเขาเปลี่ยนสีไม่ใช่หรอ
ก็เปลี่ยนสีไงจะอยากได้สีชมพูด้วย
เออพี่เอกเห็นน่ะที่เขาทำมารู้สึกว่าจะมีอยู่ห้าสีเลยอ่ะ
ห้าสีเลยเหรอ
ใช่แล้ว
เออก็เขามีนิ้วห้านิ้วก็ต้องเป็นห้าสีอยู่แล้ว
เออห้าสีเป็นแบบเหมือนจะเป็นลุงด้วยนะ
เป็นลุงเลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่ฝนชอบลุง
ลุงเลยเหรอ
ใช่แล้วเพราะว่าฝนตกเสร็จแล้วก็จะมีลุงอ่ะ
มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย
เกี่ยวที่เกี่ยวไม่งั้นไม่งั้นพี่ฝนจะทำเสื้อผ้าเป็นเรนโบว์ทำไม
เฮ้ยทำเสื้อผ้าเป็นเรนโบว์
ใช่แล้วทำทุกอย่างเป็นหลายๆสีชอบ
เหรอ
อ่ะเลือกไม่ถูกไงบางคนชอบสีเขียวบางคนชอบสีฟ้าบางคนชอบสีชมพูพี่ฝนชอบทุกสีเลยเอาหมดเลย
เออเอางั้นเอ้ยงั้นเดี๋ยวพี่เอกไปทำชุดอันใหม่ดีกว่าชุดอันนี้ของปีนี้เราเพิ่มชุดใหม่เข้าไปแล้วกันนะ
ฮะเพิ่มชุดใหม่อีกแล้วเหรอ
เอาก็ต้องเพิ่มดิปีนี้เพิ่งจะทำเอง
อ๋อเออก็ดีก็ดีก็ดี
เออเดี๋ยวขอเวลาไปทำก่อนนะทุกคนเอาเขียวเหมือนเดิมนี่แหละ
เขียวนี่ต้องเขียวเหมือนเดิมเขียวคู่กับแดงไง
เอาเขียวกับแดงเหรอพี่ฝนจะเอาเสื้อสีแดงเหรอ
อ่า อ่าเสื้อสีแดง เนี่ย บอกไม่ถูกเลย
แล้วเอาชุดคริสต์มาสไม่ได้ <laughs> เอาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปทำนะทุกคนใครชอบก็อย่าลืมสนับสนุนกันนะ
ได้ยังอ่ะ
นี่ไงเสร็จแล้วเดี๋ยวทำหลังมือก่อน
โอ้ยพี่ฝนอยากทำเป็นตุ๊กตาด้วยอ่ะ
ตุ๊กตาอะไรอ่ะ
โอ้ยตุ๊กตาพวกเราอ่ะ
โอ้ยเอาไว้ก่อนโอ้ทำไม่ทันแล้วทุกวันนี้ เอาละเรียบร้อยแล้วได้มือมาแล้วได้มือมาแล้วอื
ได้ยังอ่ะ
ม อ่ะใส่เล็บเลยพี่ฝนใส่เล็บเลย
ใส่เล็บอะไรเล็บเล็บสีเจลใช่ไหม
เอาเจลไหนก็ได้เลือกเอาเลยเลือกเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูขอขอเล็งความจริงแล้วมันต้องเจ็ดสีอ่ะ
เจ็ดสีอะไรคนอะไรมีเจ็ดนิ้ว
เอาเนี่ยต้องเจ็ดอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขียวเขียวไหมเขียวไหม
มัน
แดงไหมแดงไหม
แดงเหรอแดง
เออแดงไหมแดงไหม
เออก็ดีนะ
อ่าเนี่ยเขียวเขียวเขียวนี่ไหมไหมไหม
มันมองไม่เห็นมันติดพื้นเห็นเปล่ามองไม่เห็น
ทำไมอ่ะ
ก็พื้นเป็นสีเขียวไง
เอาฟ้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 า
เอาฟ้าก็ดีเหมือนกันนะ
เอาฟ้านี่สีอะไรดีโน่เดี๋ยวหาก่อนหาหาไม่เจอชมพูชมพู
สีอะไร สีอะไรอ่ะสีอะไร เออก็สวยดีนะ
ต่อไปนี่สีเนี่ยม่วงม่วงไหมม่วงม่วง
ฮะอ้าวมันก็มันก็ซ้ำกับสีชมพูเปล่าเนี่ย
มันซ้ำที่ไหนมันม่วงอะชมพูมันไม่ซ้ำ
โอ้รอ โอ้รอ
อ๋อดูยังไงเป็นสีชมพูเหมือนกันคนอะไร
อืมมันเหมือนกันนะดิ
ไม่เหมือนเหมือนตรงไหน
อืมเอาเอาอย่างนี้ใช่ไหม
เอาเอาอย่างนี้แหละเล็บเจลมีหลายสีอยากได้เจ็ดสีมากกว่า
เจ็ดสีก็ต้องมีเจ็ดนิ้วใครจะไปทำเจ็ดนิ้วอ่ะ
ฮะก็ทำเรียงต่อไปเพิ่มไม่ได้หรอ
เอาเปลี่ยนสีนี้หน่อยได้ไหมอ่ะ
เขียวเขียวไหมเขียวเขียว
เออเขียวข้างบนก็ยังพอดูได้นะเพราะว่าข้างบนมันมันไม่มีสีอะไรเนาะ
ได้ไหมได้ไหมอ่ะ
ก็สีครบดีนะอันนี้แทบจะเป็น ไฟจราจร
ไฟจราจรที่ไหนนะนี่เล็บเจลไง
<laughs> ก็เขียวเหลืองแดงเนี่ยไฟจราจรชัดๆเออก็สวยดีนะเอาละทุกคนว่าเป็นไงกันบ้างครับอย่าลืมคอมเมนต์นะใครชอบแบบเล็บเป็นเจลกับเล็บธรรมดา
เห็นไหมสวยสวย
ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะ
พี่หวานชอบเล็บเจล
อ่าเล็บเจลหมายเลขหมายเลขหนึ่งอ่ะให้หมายเลขหนึ่งไปเลยนะแล้วก็เล็บธรรมดาหมายเลขสองนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะทุกคนว่าชอบแบบไหนนะ วันนี้พี่เอกกับพี่ฝนก็ต้องไปก่อนแล้วนะมือเป็นไงบ้างอะพี่ฝน
นี่ไงมือเล็บเจลพี่ฝนสวยมาก
อ๋อพี่ฝนเขาชอบแบบเนี้ยชอบหลากสีของพี่เอกก็ชอบแบบขาวๆดำๆเหมือนของเวนเดย์เลย เอาละเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อดีก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับ วันนี้พวกเราก็ต้องลาไปก่อนละ
บุยบุย
บุยบุยเดี๋ยวพี่เอกขอไปทำอะไรตรงนั้นเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งดีกว่า
อะไรเหรอ
อยากทำอะไรเพิ่มเติมจากตรงนี้อีกนิดหน่อยแต่ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ
กินแตงโมไหมอ่ะ
แตงโมเหรอ เอามาดิเอามาดิ
อ๋อ
ขอกินหน่อย